ตายแล้วตายแล้ว ดูสิท่านผู้ชมคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย หรือว่าพี่แจ็คคบซ้อน สวัสดีค่ะ น้องน้ำหอมนะคะ วันนี้น้องน้ำหอมอยู่ในรายการ Identity News นะคะ ข่าวเหตุด่วนเหตุร้าย น้องน้ำหอมก็รายงานหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความลับของคนนู้นคนนี้คนนั้น หรือว่าข่าวเตียงหงเตียงหัก หรือว่าหลังคารั่ว น้องน้ำหอมก็เล่าได้หมดนะคะ <laughs> เออพี่น้ำหอมคะ เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องสักทีโอเคค่ะ มากันที่ข่าวแรกนะคะ ข่าวแรกเป็นข่าวเกี่ยวกับการบุกจับปาร์ตี้แอลสาวบนเกาะร้างบนทางรักนะคะ เราพบผู้บาดเจ็บหนึ่งราย และผู้สูญหายเป็นจำนวนมากเลยจริงๆ โดยคำให้การของนายนาหนูนะคะ บอกว่ามีชายฉกรรจ์สามคนนะคะ ได้บุกบนเกาะนี้แล้วก็ทำลายปาร์ตี้จนยับเยินเลยค่ะ หนึ่งในนั้นชื่อย่อจอจาน แล้วก็บอใบไม้กับวอแหวนนั่นเองค่ะ เราไปดูคำให้การของเขาเลยดีกว่าค่ะ เออ คือ คือผมแค่จัดปาร์ตี้กับสาวๆแค่นั้นละครับ ผมไม่ได้ทำอะไรมากเลย แล้วอยู่ๆอยู่ๆก็เข้ามา เข้ามาแล้วก็ตีผมอย่างรุนแรง แล้วพี่กับพี่ก็เอารอบจากเซเว่นมาตีผมจนผมล้ม และหลังจากนั้น ก็ได้ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า ทะลุปอดผมทำให้ผมหายใจไม่ออกอ่ะขอโทษนะคะคุณนอนหนูพอดีมีสายเรียกเข้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่านาอีฟอยู่ที่นั่นหรือเปล่าครับ
อุ๊ย อุ๊ย คุณคุณนอนหนูคะเขาขอสายคุณนะคะ ไม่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  คุณเขาต้องเป็นจอจานแน่เลย ผมต้องหนีแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว
นาอีฟ นายจะไปไหน
เออ bye bye แจ็ค ผมต้องไปแล้ว ลาก่อนครับคุณผู้ชม เออ คืออะไรคะเนี่ย เพราะฉะนั้นขอจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ รายงานโดยน้องน้ำหอม สุดสวย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ เอส ทรี Channel กันนะจ๊ะ แล้วก็ยังอยู่กันในเกม Identity V หรือ Identity ไฟว์ นั่นเองยูฮูยูฮูยูฮูแล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กับน้องน้ำหอมหรือ Perfumer นั่นเอง <laughs> บอกเลยว่าเรื่องรายงานข่าว อุ๊ย เราได้แมปเกาะร้างบนทางรักหมู่บ้านริมทะเลสาบที่เกิดเหตุเมื่อวานได้หรอ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวดูสิว่าวันนี้เราจะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าเลือดนักข่าวของ Perfumer หรือน้องน้ำหอมนี่มันแรงซ่านมากมาเริ่มจากการปั่นไฟกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ไหนดูซิ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจะได้รายงานได้เต็มที่เลย นะ ตอนนี้เหตุการณ์ยังสงบอยู่นะคะเราก็ยังไม่รู้หมดอุ้ย เฮ้ยเอมิลี่ เธอเป็นไรอะแล้วโอ้โหเอมิลี่วิ่งมา เอมิลี่ถูกตบแล้วเอมิลี่วิ่งมาอ๋อเอมิลี่มีสองคน เอเราก็ตกใจตกใจ เอมิลี่เธอเป็นยังไงบ้างอะอ๋อ ฉันก็สบายดีเออเออจริงๆฉันก็ไม่น่าถามนะว่าเธอไม่ได้ถูกตบอุ๊ย ใคร เอมิลี่ อีกคนนึงนะไม่ใช่เธอ อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหจุดแดงๆตรงนั้นโคตรไกลเลยแล้ววิ่งไปหาค่ะอุ๊ยแล้วนั่นคือแจ็คพี่แจ็คค่ะพี่จอจานที่เราบอกเมื่อวานอุ๊ยแล้ว แล้วอยู่ดีอุ้มแล้วก็วาง เกิดอะไรคืออะไรอุ้มโอ้ย ไม่ไม่ธรรมดาแล้วค่ะท่านผู้ชมคือแบบว่าอยู่ดีพี่แจ็คนะคะอุ้ม สาวสวยสาวที่อยู่ในชุดหมอแล้วก็วางลงอุ้มแล้วก็วางอุ้มแล้วก็วางคืออะไรอะแบบนี้ต้องมีเงื่อนงำค่ะแล้วก็สาวคนนั้นก็หลุดไปได้แล้วค่ะอุ๊ยตายแล้ว แบบนี้เราจะต้องไปเผือกนิดนึงนะคะเลือดกวานเผือกนี่มาแล้วอุ๊ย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  ใครนะอยู่แถวนี้อุ๊ยมันจะรู้ไหมล่ะว่าเราอยู่แถวนี้เราต้องพูดอย่างนี้กัน เมียวอ๋อแมวหุ้ย ได้ยินไหมคะท่านผู้ชมคือแบบ พี่แจ็คก็ฟาดเอมิลี่ลงนะแต่แบบก็อุ้มอุ้ยมันอุ้มอุ้มมาอุ้มมาทางนี้ตายแล้วตายแล้วดูสิท่านผู้ชมคะมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย หรือว่าพี่แจ็คคบซ้อน ตายแล้ว งั้นที่เมื่อวานไปบุกปาร์ตี้แอลสาวก็คือทำให้พี่นาอีฟตายใจ แล้วตัวเองก็จะได้ มา เจอกับกิ๊กหรือนี่ เกิดอะไรขึ้นและเอมิลี่คนนั้นเขาก็ปั่นไฟอยู่ คือแบบพี่แจ็ค คุณจะไม่พาไปนั่งเก้าอี้บินไปนครสวรรค์เลยเหรอคะ คือแบบ พี่แจ็ค พี่แจ็คเอานั่นไงเอมิลี่ทำช็อตแล้วค่ะเพราะฉะนั้นพี่แจ็คพี่แจ็คต้องเอา พี่แจ็คเดินไปเลยฟ้า มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอไปเผือกก่อนนะมันเกิดอะไรคะขอเข้าไปใกล้ๆก่อนว่าเอมิลี่คนนั้นเขาเป็นยังไงกันบ้าง เอมิลี่เธอเป็นยังไงอุ๊ย เธอทำอะไรอะน้ำหอมอ่ะเปล่าจ้าพอดีฉันดูไส้เดือนกำลังกระดึบกระดึบอยู่ <laughs> อุ๊ยตายแล้วเราต้องอย่าทำให้เอมิลี่ล่วงรู้นะคะว่าเรารู้ความลับของเธออยู่เอมิลี่ เธอเมื่อกี้เธอเป็นไรหรอฉันเห็นว่าเธอกำลังโดนตบอยู่นะอ๋อเปล่าค่ะคือเมื่อกี้น้องสะดุดยอดหญ้าอยู่อุ๊ย ดูเธอแปลกๆนะคะท่านผู้ชมดูสิ ทั้งทำช็อต ยืนเม่อเม่อ คืออะไรอะแบบนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้เอมิลี่ เธอ รอใครอยู่หรอ เปล่าค่ะคือแบบน้องแค่ปวดหัวอุ๊ย เฮ้ย ลงไปนั่งทำไมอะแล้วแล้วเราก็ยืนยืนงงงยืนแบบ รอเวลา ทำอะไรอ่ะ เอมิลี่ เธอ เธอดูอะไรอยู่เหรออ่ะเปล่าค่ะคือคือหนูแค่ดูเวลา ทำช็อตอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้นะ ฉันรู้สึกไม่ไว้วางใจเอมิลี่คนนี้มากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปปั่นไฟที่อื่นก่อน แล้วดูซิว่าฉัน เอาเอมิลี่ตามมา เอมิลี่ คือเธอ เธอ เธอ เธอมีอะไรกับพี่แจ็คหรือเปล่าวะ ไม่ได้ไม่ได้ ด้วยความที่ฉันอยากจะรู้ <laughs> ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ว่าเธอมีอะไรกับพี่แจ็ค ไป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  ฉันจะต้องตามเธอ ดูซิว่าเธอปั่นไฟจริงหรือเปล่า มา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  อุ๊ย เธอตอนนี้เธอกำลังปั่นไฟอยู่ค่ะ ฉันจะตามจิตชีวิตเธอเลยนะ เอมิลี่ มา เอมิลี่ดูแบบ ระเวทระวัง ดูซิ เธอ จะแอบฉันได้อีกกี่น้ำจ๊ะ เอมิลี่จ๋า ยังไง อุ๊ย นั่นไงคะ ท่านผู้ชม เธอทำช็อตอีกแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วเธอ เธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ยืนงงงมึนมึน หรือว่า มันเกิดอะไรคะเนี่ย แล้วตอนนี้พี่แจ็คไปไหนคะ หรือว่าไปหาสาวคนอื่นอีก อันนี้เราก็ไม่รู้ หรือว่าเขาจับได้ว่าเรากำลังแอบดูเขาอยู่ ไม่ไม่ไม่ อาจจะไม่ เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังไปเปิด อุ๊ย เอมิลี่ เธอ เธอคือคนไหนวะ <laughs> คือคนเอมิลี่ คนที่เราคุยตอนแรก หรือว่าเอมิลี่ที่ เอ่อ ถูกอุ้มโดยพี่แจ็ค เราก็ไม่รู้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการกระทำดีกว่านะว่า ว่าเขา เขา เขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าเอมิลี่ที่เราคุย เออ เอมิลี่ เธอ เธอหยุดวิ่งก่อนได้ไหม เธอจะไปวิ่งกับพี่ตูนเลยไง วิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย แล้วเอา เอาออกไปเลย สงสัยจะไม่ใช่คนนี้นะคะ ที่เราคุยด้วย เดี๋ยว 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 หัวใจเต้นแรง ตาแดงทุกที ตอนนี้พี่แจ็คน่าจะมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เลยดีกว่านะคะ พี่แจ็คคะ พี่แจ็คเป็นกิ๊กกับเอล เออ ยังไม่ทันพูดชื่อกิ๊กเลย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มากระแทกปากเราแล้ว เออ พี่แจ็คคะ พี่แจ็คเป็นกิ๊กกับ เออ อยู่ดีๆก็ไล่เราออกจากเกาะร้าง คืออะไรฟะ เดี๋ยวเราไปดูเอมิลี่กันดีกว่านะคะ เอมิลี่ แล้วเธอเหลือคนเดียวแล้วเธอก็ยังไม่ออกนะคะ ดูสิคะ เธอกำลังรอใครอยู่ แบบนี้ต้องถึงมือผมเองครับ เออ คุณคือใครคะ ถึงตัวจะเป็นเด็ก แต่สมองผมก็เด็กเกินไปกว่าที่จะคิดได้ ชื่อของผมคือ เออ โคนันเหรอคะ เปล่าครับ ผมแค่นักสืบติงตองเท่านั้นเอง <laughs> ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั้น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 เราก็เดินติดแล้วจ้า แต่เราจะไปดูดีกว่านะคะว่า เอมิลี่จะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวเราขอเปิดลำโพงเอมิลี่นะ เมื่อกี้แอบติดลำโพงไว้ที่ตัวเอมิลี่ อ่ะ พร้อมไปค่ะ พี่แจ็คอยู่ไหนนะ ทำไมฉันหาไม่เจอเลยล่ะ เมื่อกี้ก็นัดไว้แล้วดิบดีนี่ว่าเจอกันที่ทางออกตรงหัวเรือ ฉันจะต้องไปหาพี่แจ็คก่อน พี่แจ็คอาจจะอยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะร้างนี้ก็ได้ แล้วตอนนี้อีกาขึ้นหัว ไม่เป็นไรหรอก เพื่อจะบอกตำแหน่งว่าฉันกำลังอยู่ไหน และฉันก็กำลังจะวิ่ง กำลังจะวิ่ง
คำถามครับ
เออ พี่คะ คือเราไม่ได้ตอบถามเชื่อชิงรางวัลกันนะคะ อยู่ดีมาถามคำถามทำไมคะ
คือผมอยากรู้ครับ ว่าคุณหมอเอมิลี่จะวิ่งไปไหน
เออ คำถามสิ้นคิดมาก
ข้อหนึ่ง วิ่งลงทะเล ว่ายน้ำไปหาพี่แจ็ค
โอ้โห นัดกันไว้ตรงทะเลเหรอคะ ไม่น่าจะใช่
ข้อสอง วิ่งงงงงหมุนจอไปเรื่อยๆ และวิ่งไปทางออกเดิม เพื่อไปหาพี่แจ็คที่หน้าปากซอยเซเว่น โดยมีพี่แบ็คแอนไว้ทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่นั่น
เออ พี่คำตอบนี้นี่โคตรยาว และที่สำคัญพี่แบ็คแอนไวท์นี่ไปทำงานเซเว่นทำไมคะ อ้าว ก็เขามีร่มแลกสแตมเซเว่นอยู่นี่ เราก็นึกว่าทำงานที่นั่น
เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าเลยครับ ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร วิ่งไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะวิ่งลงทะเลไหมครับ
จะวิ่งไหมครับ แต่ไม่ครับวิ่งวนงงงอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ไปที่ทะเลนะครับคำตอบแรกถือว่าผิดนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูกันสิว่าคำตอบที่สองจะถูกต้องหรือเปล่า อุ้ยกำลังยืนงงๆอยู่เลย
เอาไงดี หนูจะไปหาพี่แจ็คค่ะ พี่แจ็คอยู่ไหนอะอุ๊ย เพิ่งคิดได้ เรานัดกันหน้าปากซอยเซเว่นนี่ว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาที่เซเว่นละกันนะคะ พี่แจ็คคะ รอหนูด้วย รอหนูด้วยค่ะ โอ้ย พี่แจ็ค พี่แจ็คไปแล้วเหรอ ตาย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 แล้วเซเว่นสาขาไหนเนี่ย เรายังไม่ได้บอกกันเลยอะให้ตายเถอะโรบินฮูดโทรไปถามพี่แบ็คแอนด์ไวท์ดีไหมอะว่าเขาทำงานที่เซเว่นไหน เรากำลังงงอยู่ว่าเขาไปสาขาไหนกันแน่โอ้ไม่รู้เลยยืนรอแป๊บนึง แต่ฉัน ฉันว่าฉันไปดีกว่านะคะพี่แจ็คค่ะแล้วเจอกันค่ะ
และแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ
ข้อสองนะคะ เออ พี่คะ พี่เล่นอะไรคะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันไหมเอ่ยกับน้องน้ำหอมสุดน่ารักของเรานะคะ บังเอิญบังเอิญไปเจอความลับของพี่แจ็ค ซึ่งหวังว่าพี่นาอีฟจะไม่โกรธนะคะ หนูขอโทษ หนูไม่น่าไปล่วงรู้เลย ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็โดดทุบปุ่ม subscribe แรงๆนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และที่สำคัญเลย สำคัญเลย สำคัญเลย คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะจ๊ะ แล้วสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วเด้อ See you again next time ค่ะทุกคน Goodbye.